หันธรรมยัง Happy birthday to you พนามัสสี มันตายเลยปีชัว เอาบ้านตายปี ขึ้นมาแล้วขอให้มันมีสีสุขให้น้ำเรื่องเรื่องเหือมเน ขอนั้นนั้นขอให้ทุกอย่างโต มาเด้อขวัญเอ้ย ขอหนึ่งนั้นขอให้คิ้วขาดโค้งเหมือนดังกันสอนขนตางอนงามลับเลือดที่ไหลทะเลเยี่ยมเนมข้อที่สองงามเยี่ยมดวงตานี่ละเนตคือดังตานังมุกนะถ้าคุณยังคนมัว หันธรรมยัง Happy birthday to you พนามัสสี Happy birthday to you
Happy birthday
ก่อนมันเราก็ละบ่มีรักแข่งมันละคนละหาอยู่คนเดียวมันละคนละอยู่ตัวคนเดียวมันละคนละบ่เกี่ยวกับไผเศร้ากระถอนอะไรกระถอน ผมสอนอย่างนี้โตเกียวมิวสิคครับ ตลก
เออตลก
เรื่อยๆความเจ็บจ้าสีได้ความไข่ให้ลังโฮมเอาบ่แม่นเป็นความเจ็บ ความเจ็บนี่ความไข่คืออยู่ลังโฮมนะ เนี่ยขวัญเจ้า เนี่ย ขันเจ้านอนก็ขอให้ได้เงินหมื่นขันเจ้าตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมีแต่เงินล้าน นั่นหรอกตามาเยอะขวัญเออ
มาแล้วขวัญเอ้ย
กูเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย ด่ามึงพรุ่งนี้ แล้วกูจะไลฟ์สดด่าบอสโน้ตด้วย
พวกกูหนามึงค่ะ แม่งเนี่ยแล้วเราจะแดกแล้วเราจะเมาสัตว์
ฉันกลัวทั่วลงฉันกลัวทั่วลง
เธอโยกอยู่ในฟอง
ซ้าย
ซ้ายขวาซ้ายเธอโยกอยู่ในฟอง
ตลก
พรุ่งนี้ต้องใส่บิกินี่ด่านะบอสนะใส่บิกินี่ด่านะ ไม่งั้นไม่ยอม
ถ่ายรูปให้กูด้วยสิมึงไม่เป็นงานในเบอร์ F81 ไอ้บ้าเอ้ยเอาไปคันหนึ่ง ขอโทษครับ
ถ้าได้ติ๊บแต่เขาเป็นงานเลยนะบอลฮีเอ๋ย เออ ตายแล้วบอลฮีกู เงี้ยวเลย บอลฮีกูเงี้ยวเลย